สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊กนั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นบนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับภาษาไทยแล้วก็มีเสียงภาคไทยด้วย ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมก็ถือว่ากราฟิกการต่อสู้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับจะมีทั้งหมด สองสาม เซิร์ฟละนะครับผมนี่ฮะมันจะค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับ เวลาที่มีคนเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมก็ตัวเกมเพิ่งเปิดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รีบๆเข้ามาเล่นกันนะจ๊ะโอเคมากดเริ่มเกมกันเลยครับผมตอนเข้ามาตอนแรกมันจะมีในส่วนของตัวละครให้เราเลือกอยู่นะครับก็คือเป็นแบบตัวชายกับหญิงอะนะครับก็เลือกเอา อันนี้จะเป็นการโฆษณานะครับนี่ฮะเติม ยี่สิบเก้า บาทนะครับว่าจะได้ของตามนี้เลยนะครับใครที่เป็นสายเติมก็เติมได้เลยนะครับนี่ครับมีแบบนี้ด้วยนะฮะอ่าเรียกว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวนะดูดิมูลค่าตั้ง สองพันแปดสิบแปด ตำลึงนะครับเอออันนี้ สามพัน เลยนะ <laughs> ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบๆนิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่ทำการลงทะเบียนไว้นะครับตัวเกมจะมีการแจกในส่วนของการสุ่มด้วยนะครับเนี่ยสามารถมาสุ่มกาชาตรงแท่นอัญเชิญได้ผมสุ่มไปแล้วนะครับเหลือแค่ไม่กี่อันเท่านั้นเองเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในส่วนตรงนี้นะครับก็เมนูด้านนอกจะเห็นว่ามีตัวละครที่ยืนอยู่นะครับนี่คือตัวละครที่ผมมีนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครหลักนะครับที่ผมได้ทำการเลือกไว้นะครับเดี๋ยวเราก็มาว่ากันในส่วนตรงนี้นะครับก็ไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนนะครับกดเข้ามาที่ dungeon ตรงนี้เลยนะครับมานี่ครับผมตอนนี้ผมผ่านมาที่ด่านสี่แล้วนะครับมากดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ครับนะตอนนี้ก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึงแบบหัวหน้าแล้วนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอลองดูแล้วกัน
เจ้าจะได้เห็นความร้ายกาจของระเบิดเพลิง
มาจัดไปเลยฮะ กดเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมีบอกนะครับของที่ drop คืออะไรยังไงนะครับแล้วก็รางวัลผ่านด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถที่จะกดเข้ามาตรงวางทีมตรงนี้ได้นะครับเพื่อทำการแบบจัดการทีมได้นะครับผมอันนี้จะเป็นท่าประสานนะก็คือท่าประสานเนี่ยตัวละครไหนที่มันผสานกันได้นะครับมันจะได้รับ skill ท่าประสานตรงนี้มานะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะโอเคมากดท้าดวลเลยครับจัดไปนี่ในส่วนของระบบการต่อสู้นะครับมันจะมีแบบเป็นเอ่อ auto นะครับ auto ในที่นี้คือ auto skill นะครับเพราะว่ามันต่อสู้เนี่ยมันต่อสู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า skill อ่ะเราสามารถเอ่อกำหนดได้ว่าเราจะเป็นแบบเอ่อกดเองหรือว่าจะให้มัน auto อะไรแบบนี้นะครับผมเมื่อกี้จะเป็นท่าประสานนะครับเห็นไหมนะครับก็กราฟิกค่อนข้างสวยนะครับผมเฮ้ยตัวละครผมจะตายแล้วไหวปะเนี่ยนี่ครับนี่ท่าประสานครับฮิวกันได้นี่ครับฮิวทั้งทีมเลยเห็นไหมอ่าแล้วก็อีกอันนึงครับท่าประสาน damage สูงนะครับเวลาที่เราจะใช้ท่าประสานได้เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้แต้มด้านล่างด้วยนะครับคือเวลาที่ตัวละครออกไปต่อสู้แต่ละครั้งมันจะนับเป็นหนึ่งแต้มนะครับก็ค่อยๆสะสมไปนะครับนี่เรียบร้อย อ่า เห็นไหม สู้เสร็จก็ level up กันไปนะครับผมประมาณนี้ อ่า ได้ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นหินเลื่อนขั้นนั่นเอง เออ แล้วทำไมอันนี้ผมได้แบบ อ่า ลองดูหน่อยดิ
ใครกล้ามายุ่งกับข้าข้าจะตอบแทนคืนไปสิบเท่า
มาอีกสักรอบ ได้แค่สองเอ้ยได้แค่ดาวเดียวเอง อ่า ตัวละครผมลงมาหกตัวละ เออ สู้ก่อนหน้านี้ตัวละครผมยังน้อยอยู่นะครับ มา ลองดู เร่งความเร็วหน่อยละกัน มาครับ นี่ฮะ อ่า มันจะมีแบบเร่งความเร็วด้วยเนาะนะครับ สูงสุดคูณสองนั่นเอง เอ้ย
ใช้แผนบุกทะลวง
ทันเปล่าเออ ยังได้อยู่ ตัวละครยังไม่ตาย
หงสยายปีก
โอ้ม ฮิวเลยเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย ตายไปก่อน
กลียุ
ไม่งั้นน่าจะได้สามดาวนะครับ แหม
โดยไม่ตั้ง
เดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรดตัวนั้นก่อนแหละ
ใต้
นะฮะ อ่า โอเค ถือว่าผ่านอยู่นะครับ สองดาว อ๋อ ดาวเดียว ไม่ใช่สองเหมือนเดิมฮะ เออ ต้องไม่ให้ตัวละครตายนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนตรงนี้ครับ เวลาที่เราผ่านไปเรื่อยๆนี่แหละ เราสามารถที่จะแบบมาเปิดกล่องตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้กล่องนี้นะครับ ต้องได้สามดาวให้ครบทุกอันนะ ถึงจะเปิดกล่องนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่า อ่า แบบสะสมผลงานไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย สู้ไปสู้ไปเรื่อยๆ ก็จะได้แบบว่า อ่า เศษชิ้นส่วนของตัวละครนี้มานะครับ สะสมไปนะครับผม อ่ะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวกดออกมาตรงหน้าเมนูหลักก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นการโฆษณานะครับผม เติมงเติมเงินอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เอ่อ การเปิดกาชากันหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวละครหลักจะสามารถเดินได้นะ เนี่ยฮะ เดินได้
ชายใดในโลกล่าก็ไม่อาจสู้
อืมเนี่ยครับเดินได้ประมาณนี้
การรักษาความสงบเรียบร้อยคือหน้าที่ของข้า
เออ นี่นี่นี่ อ่ะ โอเค มาดูที่แท่นอัญเชิญครับ กดเข้ามาปุ๊บ นี่ฮะ มันจะมีแท่นอัญเชิญแบบ เอ่อ แบบแรกนะครับ ก็คือเป็นการอัญเชิญทั่วไปกับการอัญเชิญขั้นสูงนะครับ อัญเชิญทั่วไปเนี่ยก็เปิดฟรีๆอ่ะนะครับ อืม เปิดไม่ค่อยได้เจออะไรหรอกนะครับ เนี่ย เปิดไป นี่ครับ อืม เดี๋ยวผมลองเปิดสิบครั้งแล้วกัน อันนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะครับ เนี่ย สิบครั้งไปเลย อาจจะมีตัวละครโผล่มาบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครธรรมดาอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่มีเลยครับ เป็นเศษชิ้นส่วนล้วนนะครับ ผมเอามา โอเค ทีนี้มาดูขั้นสูงครับ ขั้นสูงเนี่ย มันจะต้องใช้เจ้านี่ครับ อ่า ผมมีอยู่ห้าอันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะได้เพิ่ม เราก็มาซื้อก็ได้นะ เนี่ยครับ กดขยายเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดจะซื้อสิบอันนะครับ จะต้องใช้เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ตำลึงนะครับ ตอนนี้ผมมี หนึ่งพันสี่ร้อย ตำลึงไหนลองแลกดิ อ่า แลกมาสักห้าอันได้ปะ อ้าว เอาตรงกดแลกตรงนี้แล้วกัน ห้าอัน อ่า ได้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมซื้อเลย จัดไป นี่ครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็กดเปิดสิบครั้งได้แล้วนะครับ มาดูอัญเชิญอีกสักรอบดีว่าจะเป็นไง มาจัดไปปุ๊บ บุ้ม เข้าไปแล้ว นี่ ขอตัวละครดีๆหน่อยอืม
โจโฉคนนี้
มาแล้วหนึ่งตัว
จะต้องกระทำชั่ว โจโฉคนนี้
อ่า มันจะมีบอกตำแหน่งนะครับว่ายืนตำแหน่งไหนบ้างนะครับผม
จะต้องกระทำชั่วเป็นภัยแก่ใต้ล่า
ตัวละครที่ได้มานะครับ อ่ะ โอเค ตัวแรก มาครับ ตัวที่สอง อุยกายครับผมเอ้ยตัวนี้ผมยังไม่มี
เผาเผากองทัพโจโฉให้วอด เผา
อ่ายืนตำแหน่งหลังนะครับ
เผาเผาเผากองทัพโจโฉให้วอด
อ่ามีอีกไหมโอ้หมดแล้วนะฮะได้ไม่แค่สองตัวเท่านั้นเองไม่ได้แบบสีแบบแดงๆนี้เลยนะครับไอ้สีแดงตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่แบบเกรดสูงขึ้นไปหน่อยประมาณนั้นน่ะนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะมาทำการแลกเปลี่ยนได้นะในการใช้แต้มในการแลกนะครับผมอืมเนี่ยใช้แต้มตรงนี้แลกเห็นไหมฮะซื้อแบบเศษชิ้นส่วนของตัวละครอะไรพวกเนี้ยนะครับคือมันไม่ได้มีแบบอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆแลกไปแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้ไปเปิดนะครับอันนี้คืออะไรโอ้สัมมนาคุณอัญเชิญโอเคนะครับเรียบร้อยนะประมาณนี้ละกันอันนี้คืออะไรเนี่ยถึงยี่สิบครั้งโอ้ถึงยี่สิบครั้งมาเลือกตรงนี้ได้ด้วย อ่าผมจะเลือกอะไรดีวะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าผมไม่ได้ดูตัวละครนะครับผมจำไม่ได้ว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะครับทีนี้ก็มาดูเมนูด้านล่างกันบ้างนะครับกดเข้ามาตรงที่ค่ายทัพนะครับนี่ฮะ
การรักษาความสงบเรียบร้อยคือหน้าที่ของข้า
ตัวละครนะครับอันนี้จะเป็นตัวละครหลักแล้วก็ใส่ของได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นแบบอ่าพวกอะไร
สตรี
อุปกรณ์นะครับสวมใส่
การรักษาความสงบเรียบร้อยคือหน้าที่ของข้า
นะครับทีนี้อุปกรณ์สวมใส่ที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นี่ครับกดเข้ามาดูครับนี่ฮะอ่ากดอัปเกรดเห็นไหม นี่ค่าการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าเวลาอัปเกรดจะต้องแบบเสียเงินนะหรือจะอัปเกรดห้าครั้งก็ได้ครับประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งเสียเงินไปเยอะขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับผมเออ ไม่ได้แล้วเหรอหมดแล้วนะฮะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ
ชายใดในโลกล่าก็ไม่อาจสู้ข้าได้
อืมผมต้องอัพตัวไหนวะ
คนแดนเหนืออ่อนกำลังยิ่งกว่าลมซะอีกสตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้ล่าได้
อ่านี่นี่ตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้ที่ผมจะอัพนะครับทีนี้ในส่วนการพัฒนากดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนี่ครับพัฒนาสามารถที่จะทำการแบบเลื่อนขั้นนะครับก็จะต้องใส่อุปกรณ์ตรงนี้ให้ครบก่อนแล้วก็จะต้องมีหินเลื่อนขั้นด้วยถึงจะสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับอ่ะกดไปปุ๊บนี่ครับเลื่อนขั้นเข้าไปเออจากบวกศูนย์ก็จะเป็นบวกหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ามีอีกเลื่อนได้อีกจัดไปนะครับ นี่ลุยไปนี่ครับโอเคเรียบร้อยอ่าค่อยโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็อัพเลเวลครับผมนี่ครับอัพได้นะ อ่าอัพประมาณนี้เลเวลนะครับตัวไหนยังไม่อัพเลเวลก็อัพหน่อยละกันนี่ฮะ อ่าใส่เข้าไป ปึ๊บโอเคตัวไหนอีกเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ เอออ่าโอ้ตัวนี้เลเวลน้อยอยู่ อ่าโอเคนี่ครับอาจจะได้เก่งๆหน่อยนะครับเวลาไปสู้อันนี้ก็เลื่อนขั้นได้นะครับจัดไปนี่แน่ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ
ใครบอกว่าภรรยาข้าดุ
ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยมีในส่วนของทัพเสริมด้วยนะนะครับแต่ว่ามันจะเปิดตอนเลเวลยี่สิบห้าแล้วก็มีสัตว์เทพด้วยนะครับซึ่งเอ่อมันจะค่อยๆเปิดนะครับทีนี้ตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ
หืม
ใต้เท้าอย่าเพิ่งใจร้อน
ครับโดยการกดเลือกที่ตัวละครตัวนั้นๆแล้วก็มาที่นี่ครับเปลี่ยนทัพนะครับเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่ครับว่าเราจะเอาตัวไหนลงสู้นะครับเราลองกดไปที่ตัวละครดูนะครับนี่ครับกดมาปุ๊บนะครับมาดูที่บุพเพนะครับนี่ครับมันจะมีบอกว่าตัวไหนแบบเอ่อแบบคู่กันแล้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเอาลงไปอ่ะมันคู่กันนะครับค่าความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนี่ครับก็จะมีเพิ่ม
บุญคุณของมหาเสนาอุปราชจูกัด ข้าเบ้งเฮกจะชดใช้ทั้งชีวิต
เอช พี เพิ่ม damage อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ท่าประสานนะครับเราคู่กับใคร นะครับเราก็จะได้ท่าประสานอันใหม่ๆมาอะไรเงี้ยลองมาเช็คดูนะครับเราจะได้เอาไปลงใส่เข้าไปนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะโอเคต่อมาครับแม่ทัพอ่าแม่ทัพตรงนี้ก็จะเป็นแบบตัวละครที่เรามีนั่นแหละนะครับเรามาเช็คเฉยๆนะครับอ่าโอเคนี่เพิ่มดาวได้ด้วยตัวนี้ผมมีเศษชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็เพิ่มเลยปึ๊บนี่ครับ
เพื่อแผนของนายท่าน
อ่าเรียบร้อยนะ
เจียวยี่ เจ้าเคี่ยนข้าให้เต็มแรงเถอะ
นี่คือการเพิ่มดาวตัวละครนะครับผมประมาณนี้อ่าโอเค up level หน่อยแล้วกันอีกหน่อย อ่าไหนๆก็เพิ่มดาวแล้วมันจะได้เก่งขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคเรียบร้อยนะครับอ่าต่อมาท่าประสานเนาะนี่ครับอันนี้คือท่าประสานนะครับถ้าเกิดว่าเรามีก็เนี่ยมันใส่ได้อีกนะแต่ว่าคือมันมีแค่นี้ไงนะครับในส่วนของท่าประสานกดเข้ามาอีกนะครับสามารถที่จะเพิ่มดาวท่าประสานได้ด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องมีของตรงนี้ฮะเป็นเศษของเข้ามานะครับอืมเนาะนะครับสามารถปลุกพลังได้นะครับผมประมาณนี้เนาะต่อมานะครับมาที่สวมใส่ครับก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ถ้าเกิดเรามีนะครับแล้วก็เอามาใส่ให้กับตัวละครได้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อันนี้ในส่วนของการพัฒนานะครับก็จะมีแบบฉายามีบันทึกสามก๊กมีแบบแบบภาพแม่ทัพด้วยนะครับนะยังไงก็ลองกดเข้ามาดูนะครับเมนูพวกนี้บางอันผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับยังไงก็ลองเข้ามาเช็คเล่นไปเรื่อยๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานั่นเองนะครับก็มันก็จะมีบอกว่าเรามีของอะไรบ้างแล้วนะครับแค่นั้นแหละนะโอเคนะครับทีนี้ก็อันนี้จะเป็นชีวประวัตินะครับอันนี้ผมผ่านมาแล้วนะครับมันน่าจะแบบว่าให้แบบเอ่อไปตามแบบตัวเกมอะนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆส่วนนี้ก็จะเป็นการออนไลน์นะครับตามระยะเวลาเออมันจะมีของแจกเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับผมต่อมาด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมมีร้านค้าขายของอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ลองเข้ามาดูครับนี่ฮะอ่าเรามีตำลึงมีอะไรแล้วก็มาซื้อได้นะครับผมตรงนี้เห็นไหม มีของขายเยอะอยู่นะครับมีเป็นแพ็คด้วยนะครับผมอืมอันไหนที่มันขึ้นจุดแดงๆก็ลองเช็คดูอันนี้ครับดูดิจุดแดงๆขึ้นมานี่ครับรับได้เห็นไหมก็กดรับไปเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เติมเงินครั้งแรกได้อะไรนะครับเออนะครับผมโอเคนะฮะมีอะไรอีกอะ เทพประทานพรนะครับยังไม่เปิดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นซองจดหมายนะครับตรงนี้เพิ่มเติมสามารถที่จะเข้ามาตรงตั้งค่านะครับแล้วก็มาเปิดปิดเสียงได้นะครับรวมถึงการแลกโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ลองดูนะฮะแล้วก็ add เพื่อนนะครับตรงนี้เลยนะครับมีเพื่อนก็สามารถ add กันได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นซองจดหมายที่แบบเวลาที่แบบเราลงทะเบียนไปนะครับของก็อยู่ในนี้หรือว่า จี เอ็ม แจกของอะไรก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือ Recycle กดเข้ามาดูครับมันจะมีแจ้งว่าเราสามารถ Recycle ใครได้เออนะครับลิ้นจะพันกันอยู่แล้วนะฮะเออนะครับก็ลองเข้ามาเช็คดูแล้วกันนะจ๊ะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับณตอนนี้นะเออแต่ว่าเล่นไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเมนูต่างๆก็ค่อยปลดล็อกมาดังนั้นก็ลองดูก็แล้วกันนะครับผมตัวละครผมก็เนี่ยฮะเลเวลเอ่อสิบสี่พลังลบก็จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับอันนี้เป็นสายฟรีนะ <laughs> ถ้าเกิดใครเป็นสายเติมก็จะเยอะหน่อยนะครับอืมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมเดี๋ยวเรามาลองสู้อีกสักรอบนึงดีกว่านะครับเออเดี๋ยวผมสู้กับบอสนี่ฮะมาตั้งโต๊ะจัดไป
ฮ่า เจ้าไม่นึกว่านักรบเสเหลงจะแพ้พวกกากเดนอย่างเจ้า
ดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่า น่าจะได้แหละนะครับ เฮ้ยทำไมมันมีตัวละครแค่นี้อ่ะ
อย่าให้รู้
มันน่าจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องของเขานะครับ
อนาคตของสังคมคือหน้าที่เสียงขลุ่ยบรรเลง
อ๋อสู้ได้สบายอย่างนี้ นะ เนื้อเรื่องมันกำหนดมาแบบนี้นะครับ โอเค โอ้ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ยเป็นตัวเนี้ย
โตเป็นขึ้นมาจากภูผามิ่งทะ
โอ้ย พลังขึ้นเต่าหรือไงเนี่ย อ่า นี่ครับ มีเข้ามาช่วยแล้วนะครับ
รับคำสั่งโจโฉมาช่วย
นี่ ฉันได้รับคำสั่งโจโฉมา
ฟาดฟันใต้ล่า
จัดไปเพื่อน ตุ้มเข้าไป โอ้โห ดูดิฮะ กราฟิก
ปฏิบัติการล้มกระ
เวลาการใช้ skill ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะ เรียบร้อยชนะ ปึ้ง โอเค เลเวลสิบห้าพอดีเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ อันไหนผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสามารถที่จะทำการแนะนำผมได้นะถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดอันไหนนะครับ
ยินดีด้วยใช่ไหมคะอารีนาเปิดขึ้นแล้วเรามาลุยสู่จุดสูงสุดกันเถอะ
เอ้ย มีอะไรเนี่ยเปิดขึ้นมาไหนดูซิ โอ้ มี arena เปิดแล้วนะครับผม ไปสู้ได้เว้ย เออ arena นะครับ ตรงนี้ เราไปลองสู้ได้นะครับ เนี่ย เก็บแบบเก็บแต้มเก็บคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆไต่ไปทีละนิด
ให้มือใหม่อย่างพวกเราเอาชนะเขาเถอะ
อ่ะลองดูแล้วกัน มา เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอ้ สบาย ตัวละครผมเยอะกว่า ค่าพลังแบบ โอ้โห ตุ้มตามเลยอ่ะ นี่ โอเคครับ เนี่ย เก็บแต้มนะครับ แต้มชื่อเสียงน่าจะเอาไปแลกอะไรได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะเปิดได้ด้วยนี้ โอเคครับ เรียบร้อย โอ้โห เสียดายไม่ได้เศษชิ้นส่วนนะฮะ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ได้ตำลึงด้วยนะ เวลาเข้ามาสู้อ่ะ เออ ดีว่ะ ดีดีดีนะครับ โอเค มีอันอื่นด้วยนะ เห็นไหม ตามนี้นะครับ อ่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ เออ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม